สอนการโจมตีด้วยกระบองสองท่อนท่าง่าย ๆนะคะ คือเป็นท่าฟาดสำหรับใครที่ไม่เคยฝึกการหมุนกระบองเนาะเราอาจจะแค่จับกระบองไว้อย่างนี้ แล้วฝึกตี นะคะ ถ้าใครหมุนด้วยแล้วก็จะมีแบบว่าสไตล์มากขึ้นนะคะ มีการหมุนปุ๊บขึ้นก่อนจะตีเฉียงลงไป แล้วพอกระบองอยู่ฝั่งนี้เราก็ฟาดกลับลักษณะนี้นะคะ หรือใครหมุนเป็นปุ๊บเสร็จหมุนกลับอย่างนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่ได้ฟาดเราแค่ควงแล้วก็หมุนกลับก่อนนะคะ เพื่อที่จะตีอีกนะคะ หรือจากท่าที่เราเก็บกระบองอยู่ที่วงแขนนะคะ เราสามารถดึงกระบองฟาดลักษณะนี้ได้นะคะ เป็นการตีแสกหน้า ลักษณะนี้ เห็นไหมตอนนี้เราดึงกระบอกไปปึ้งแล้วก็กลับเข้ามาเห็นไหมดึงกลับเข้ามาโดยยืดแขนลักษณะนี้ แล้วก็สาวกลับมานะคะ แล้วถ้าเราอยากเปลี่ยนทิศทางกระบองล่ะเพราะตอนนี้เราตีอยู่มือขวา อยากจะเปลี่ยนเป็นมือซ้ายบ้างอยากตีฝั่งนี้บ้าง เราก็แค่สลับ มือแล้วตีนะคะ แต่จริงๆ ถ้าเราจะตีฝั่งแต่ฝั่งตรงข้ามมันก็จะเป็นแนวนี้เห็นป่ะแนวนี้ได้นะคะ หรือ ถ้าเราขึ้นแนวบนเหรอ ก็ได้เหมือนกัน ก็บนลงล่างได้เหมือนกัน แต่ว่า มันจะค่อนข้าง ควงแปลกๆเลยเพราะเราตีลงมาอย่างนี้แล้วเนาะนอกจากเราจะตีไขว้มาอย่างนี้เลย แล้วเราก็ลงอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งปกติวานไม่ได้ทำท่านี้เพราะว่าวานจะควงเก็บเข้าเอวมากกว่าเพราะวานเน้นควงมันก็จะเน้นแบบให้มันต่อเนื่องนะคะ ถ้าควงเข้าตรงนี้ ข้อเสียคือมันสามารถตีหัวเราได้ง่ายมาก ฉะนั้นวานก็เลยไม่ค่อยควงเข้าลักษณะนี้นะคะ ฉะนั้นถ้าเราเน้นว่าเราอยากจะตีจากบนขวาลงปุ๊บอยากจะตีซ้ายเราก็อาจจะเปลี่ยนข้างกระบองแล้วค่อยตีนะคะ วิธีการเปลี่ยนข้างกระบองมันก็มีหลายวิธีเปลี่ยนอ้อมใต้แขนก็ได้นะคะ อ้อมหลังก็ได้เห็นไหมอ้อมคอก็ได้นะคะ ได้หมดนะคะ ก็ลองไปฝึกดูนะคะใครอยากได้กระบองโฟมก็ทิ้งพิกัดไว้ให้แล้วนะคะ ตามไปกดซื้อได้ค่ะ